各位家长、同学们，大家好！欢迎大家跟老师一起学汉语。今天我们的题目是东盟经济共同体。东盟经济共同体，来，这是说东盟经济共同体啊，你们一定要知道是吗？是什么意思？对，这个是อาเซียน อาเซียน准备好了，我们去上课吧。สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทางบ้านนะคะ พบกับเราชื่ออีกแล้ว วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่อง东盟经济共同体ก็แปลว่าอาเซียนนั่นเองค่ะเด็กๆ เราจะเรียนเกี่ยวกับอาเซียน หรือเรียกสั้นๆ เขาจะมีชื่อเรียกสั้นๆด้วยว่าตงเหมิง ตงเหมิง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเรียนกันเลยจ้าเดี๋ยวเราซื้อพูดตรงนี้ก่อน อาเซียนเนี่ยเขาจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรรู้ไหมคะเด็กๆ เขาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเด็กๆ เขาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความร่วมมือกันเป็นพันธมิตรด้านเศรษฐกิจ แล้วก็สังคมวัฒนธรรม เพื่อแลกเปลี่ยนกันเพื่อแลกเปลี่ยนเอื้ออำนวยกันนะคะ เพื่ออะไร เพื่อได้รับผลประโยชน์ที่เท่าๆกัน แล้วก็สะดวกสบายในการคมนาคมด้านเศรษฐกิจนะคะ ส่งเสริมเศรษฐกิจนั่นเอง ซึ่งจะมีประเทศที่เข้าร่วมทั้งหมด 10 ประเทศ จะมีอะไร ไทยแลนด์ ประเทศไทย เวียดนาม Cambodia คืออะไรคะ กัมพูชา สิงคโปร์ สิงคโปร์ ลาว ลาว อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย เมียนมา เมียนมา พม่า มาเลเซีย มาเลเซีย บรูไน บรูไน ฟิลิปปินส์ ก็ฟิลิปปินส์มีทั้งหมด 10 ประเทศ เราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนกัน คำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับประเทศ ซึ่งเราซื้อจะให้เด็กๆอัดคลิปเป็นคำศัพท์ภาษาจีน โดยการพูดคำศัพท์ภาษาจีนและแปลความหมายทั้งหมด 10 คำ วันนี้เด็กๆจะทำได้ไหม ออกเสียงถูกไหม เรามาเริ่มเรียนคำศัพท์กันเลยลูกก่อนที่จะไปเรียนคำศัพท์ จะมีคำขวัญอาเซียน ภาษาไทยคือ 1 วิสัยทัศน์ 1 เอก ลักษณ์หนึ่งประชาคมถูกไหมลูกหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์และหนึ่งประชาคมนั่นเองค่ะเด็กๆมันมีภาษาจีนด้วยเราซื้อเอามาให้ถ้าเด็กๆท่องได้นี่คือเด็กๆจะแบบโหสุดยอดมากเลย一个观点一个身份一个社区一个观点一个身份一个社区再来这是说มีพินอินด้วยนะลูก一个观点一个身份一个社区อีกรอบหนึ่งนะลูกช้าๆนะคะ一个观点一个观点一个身份一个身份一个社区一个社区อีกครั้งหนึ่งลูกช้าๆนะคะ一个观点一个观点一个身份一个身份一个社区一个社区ขออีกรอบหนึ่ง一个观点一个身份一个社区เด็กๆออกเสียงตามเราชื่อ一个观点一个身份一个社区แล้วเราชื่อเพื่อให้เด็กๆสามารถออกเสียงได้ชัดเจนเห็นไหมมีคำอ่านให้ด้วยเด็กๆลองฝึกดูนะคะความหมายก็คือตัวนี้เลยหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์และหนึ่งประชาคมนั่นเองค่ะไม่มีคำว่าและนะเราซื้อใส่เข้าไปเฉยๆมีประเทศอะไรบ้างลูกประเทศบรูไนเห็นไหมที่เราซื้อพูดไทยพม่าลาวอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์กัมพูชาสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามนะคะเรามาดูกันเลยอันแรกคือไทกัวไทกัวอันนี้เด็กๆเคยเรียนอยู่แล้วมันแปลว่าอะไรคะประเทศไทยแล้วนี่คือประเทศอะไรเอ่ยรู้ไหมติ๊กตอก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 ประเทศอะไรอยู่ใกล้ๆเราเลยประเทศลาวนั่นเองเหล่าวอเหล่าวอเหล่าวอนี่ประเทศอะไรเอ่ยประเทศอะไรก็อยู่ใกล้ๆเราเหมือนกันอันนี้เมียนเตี้ยนเมียนเตี้ยนเมียนเตี้ยนพม่านั่นเองอันนี้ประเทศอะไรประเทศอะไรมีสีแบบนี้ประเทศบรูไนมีทั้งหมด4สีใช่ไหมเหลืองขาวดำและสัญลักษณ์สีแดงประเทศบรูไนเหวินหลายเหวินหลายเหวินหลาย อันนี้ประเทศอะไรเอ่ย ประเทศเวียดนาม เวียดนามห่อปากลูก พูดคำว่าเยี่ย แล้วเด็กๆห่อปาก เวียดนาม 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 ลองออกเสียงดูนะคะ ประเทศ เวียดนาม มาดูต่อ อันนี้ประเทศอะไร มีเขาอันนี้ เขาพนมรุ้ง ใช่ไหม เจียนผู่จ้าย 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 กัมพูชาค่ะเด็กๆ เจียนผู่จ้าย เจียนผู่จ้าย อันนี้เป็นประเทศอะไรเอ่ย สิงคโปร์ สิงคโปร์ 新加坡新加坡แล้วอันนี้ล่ะ 马来西亚马来西亚มาเลเซีย เมื่อกี้เราซื้อลืมบอกมาเลเซียนะ แล้วนี่ล่ะคะ ประเทศอะไร อินโดนีเซีย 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 คือประเทศอะไร ประเทศอะไร จำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวจะถามอีกรอบนึง เฟย律宾เฟย律宾นี่ก็ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ไหนเรามาลองใหม่ ทีละอันนะ เมื่อกี้เราชื่อบอกว่าเป็นประเทศอะไรบ้าง ประเทศไทยพูดว่าอะไรนะ ไทกัว ไทกัว ไทกัว对吗นี่ประเทศอะไร ประเทศลาว เหล่าวอ เหล่าวอ เหล่าวอ这是老挝และนี่ประเทศอะไร ประเทศพม่า พูดว่าอะไรคะ เมียนเตียน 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 และต่อไปนี่ประเทศอะไร ประเทศบรูไน ใครจำได้เอ่ย เมื่อกี้เราชื่อบอกแล้ว เหวินหลาย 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 แล้วนี่คือประเทศอะไรเอ่ย ประเทศเวียดนาม เวียดนาม เราจะบอกให้ห่อปากด้วยใช่ไหมคะคำแรก เวียดนาม เวียดนาม这个是越南的，还有这个，这个是柬埔寨，柬埔寨，柬埔寨，กัมพูชา อันนี้ประเทศอะไร 新加坡ประเทศอะไรคะ新加坡จำได้ไหมนะ คล้ายๆกับภาษาที่เราเรียนเลย สิงคโปร์ แต่สิงคโปร์เนี่ยจะเป็นประเทศที่ไม่ค่อยพูดภาษาจีนกลางที่เราเรียนได้ไหมพูดได้ แต่เขาจะใช้ภาษาอังกฤษมากกว่า新加坡 อันนี้อะไรเอ่ย มาเลเซีย มา ลายเซีย มาลายเซีย ออกเสียงติดกันเลย มันจะเสียงเทียบของมาเลเซีย มาลายเซีย แต่เวลาออกเสียงเด็กๆออกเสียงติด มาลายเซีย มาลายเซีย ต่อไปอันนี้ ประเทศ อะไรนะ อินโดนีเซีย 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 ลองออกเสียงค่ะเด็กๆ อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย ลองฝึกนะลูกนะ ต่อไป ประเทศฟิลิปปินส์เด็กๆคิดว่าเป็นประเทศอะไร ประเทศฟิลิปปินส์นั่นเอง นี่เห็นไหม เสร็จแล้วเราชื่อให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดเป็น อักษรจีน อันนี้เอาอักษรจีนมาใส่แล้วก็เขียนคำอ่านของเขาเลยลูก อักษรจีนมาใส่แล้วเขียนคำอ่านของเขาเลย พร้อมกับระบายสีด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ทำเป็น พินอิน เขียนพินอิน แล้วก็ แปลความหมายระบายสีเหมือนเดิม จะมีทั้งหมด2ใบงานนะคะ 2แผ่นนะ เราชื่อออกเสียงให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ来再一次复习。今天我们学东盟经济共同体。东盟经济共同体。一个观点，一个身份，一个社区。泰国，泰国。老挝，老挝。缅甸，缅甸，缅甸。文莱，文莱，文莱。
越南，越南，越南。柬埔寨，柬埔寨，柬埔寨。新加坡，新加坡，新加坡。马来西亚，马来西亚，马来西亚。印度尼西亚，印度尼西亚，印度尼西亚。菲律宾，菲律宾，菲律宾。好的，今天我们的节课完成了。老师希望大家快乐学汉语，希望大家记得充实，好吗？好的，今天老师要下课了，再见，拜拜。